สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรลองทำนะครับผม วันนี้มาตัดหญ้าคะนานะครับ พี่น้องครับ เพิ่งตัดเสร็จไป ตัดแปลงหนึ่งเสร็จไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ พี่น้องครับหญ้ารกมากเลยครับ แต่แปลงนี้หญ้าไม่เท่าไหร่ครับพี่น้องครับ เรียกได้ว่าเด็กๆถ้าเทียบกับแปลงที่แล้วนะครับ ส่วนหญ้าในแปลงนาก็มีอยู่นะครับ พี่น้องครับ ยังคิดอยู่ว่าผมจะตัดข้าวดีไหมตัดนะครับ เพราะว่าดูหญ้าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะพี่น้องนะ แต่ตอนนี้ก็มาตัดหญ้าคันนานะพี่น้อง ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับการตัดหญ้าคันนา ในวันนี้ก็คงต้อง จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าน้ำมันหมดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจะต้องออกไปซื้อน้ำมันใหม่ <laughs> ก็ หญ้าคันนาก็ไม่รกมากนะครับ พี่น้องครับ ก็พอตัดสบายๆนะครับ แต่แปลงสำหรับแปลงที่แล้วที่ผ่านมาตัดมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ พี่น้อง โหรกแบบเดินไม่ได้นะครับ พี่น้อง ที่ไปตัดเพราะว่า ไปแล้วก็ไปเจองูเห่านะครับ พี่น้องเจองูเห่า ก็เลยรู้สึกว่ามัน ไม่ไหวแล้วครับก็คงต้องไปตัดนะครับ ก็รกมากๆเลยนะครับ แต่แปลงนี้หญ้าไม่รกนะครับ พี่น้องครับตัดสบายๆครับผม แต่วันนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจะต้องออกไปซื้อน้ำมันใหม่นะครับน้องไอ้น้ำมันหมดนะครับ พี่น้องครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กันนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ผม ยังไง วันนี้ก็ต้องกล่าวลาพี่น้องไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับผม